สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk นะคะ ที่นี่ค่ะห้องรับแขกสตูดิโอของเรา วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ พบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรหทัยชนกบัวเจริญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ท่านคณบดียังสดใสอยู่นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทราบว่ากรำงานหนักมาพอสมควร
ค่ะ
จนถึงวันนี้เนี่ยมีบัณฑิตกี่รุ่นคะที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
ค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะก็จะมีด้วยกันทั้งหมด
ค่ะ
สาม รุ่นค่ะ
สามรุ่น
จำนวนทั้งหมดก็คือ สองร้อยสิบ คนค่ะ
สองร้อยสิบคน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ความรู้สึกของท่านคณบดีก่อนค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็รู้สึกยินดีกับทางบัณฑิตทุกคนด้วยค่ะ ที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วบัณฑิตของคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยจบไปแล้วเขาไปอยู่ที่ไหนกันบ้างคะแล้วอัตราการมีงานทำเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์เราเนี่ยจบไปได้งานทำทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่ทำงานของโรงพยาบาลของรัฐ โดยเฉพาะโรงพยาบาลนครปฐม โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็มีบางส่วนที่ได้รับทุนจากโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ทำงานในโรงพยาบาลเอกชน แล้วก็มีอีกเล็กน้อยค่ะ ที่ประกอบอาชีพอิสระส่วนตัวค่ะ
ค่ะ แล้วในระหว่างที่เขาเรียนเนี่ยเขาก็ได้ เอ่อ ถ้าเป็นนักเรียนทุนเขาก็จะได้เงินเดือนด้วยไหมคะ
ค่ะ นักเรียนทุนของเราเนี่ยก็จะได้เงินเดือน ได้ค่าหอพักนะคะ แล้วก็ได้เบิกค่าสนับสนุนสิ่งที่เรียนต่างๆด้วยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ญาติมิตรบัณฑิตที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยอยากจะส่งลูกหลานเข้ามาเรียนที่คณะพยาบาลศาสตร์ เขาจะต้องเตรียมความพร้อมยังไง มีวิธีการรับสมัครยังไงบ้างคะ
ค่ะ โดยส่วนใหญ่ของคณะพยาบาลศาสตร์เนี่ยเราก็จะรับสมัครประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราใช้แฟ้มสะสมงานพร้อมกับคะแนนของการเรียน ถ้าใครที่มีคะแนนภาษาอังกฤษดี
ค่ะ
แล้วสามารถพูดภาษาต่างประเทศได้ ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษค่ะ
อืม ต้องสายวิทยาศาสตร์ด้วยหรือเปล่า
เอ่อที่นี่คณะพยาบาลศาสตร์ที่ราชภัฏนครปฐมเนี่ยเป็นที่เดียวนะคะ ที่เรารับทุกสายไม่ได้เฉพาะคณะ เอ่อ สายวิทย์คณิตค่ะ สายศิลป์ภาษาศิลป์คำนวณเราก็รับค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีโครงการในการปรับพื้นสำหรับการที่จะเข้าเรียนค่ะ
อืม ค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราไม่ใช่วิทย์คณิตมาก็อาจจะต้องหนักกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะแต่โชคดีนะคะ
ค่ะ
นักเรียนคุณพ่อคุณแม่ก็ฝากบอกด้วยนะคะ น้องๆนักเรียนที่อยู่ในสายใดก็ตาม ถ้าอยากจะเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ที่รับทุกสายนะคะ แต่เมื่อกี้นี้ท่านคณบดีบอกแล้วว่าขอความสามารถพิเศษนิดนึงนะคะ เรื่องของภาษาอังกฤษนะคะ ท่านคณบดีคะอัตลักษณ์ของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการมีจิตอาสา แต่ถ้าพูดถึงเฉพาะพยาบาล อัตลักษณ์ของนักศึกษาพยาบาลหรือบัณฑิตคณะพยาบาลของเราเนี่ยเป็นยังไงคะ
ค่ะ อัตลักษณ์ของคณะพยาบาลศาสตร์ของเรานะคะ ก็คือพร้อมเรียนรู้มีจิตบริการ และเราก็จะมีความโดดเด่นทางด้านของการจัดการภัยพิบัติ แล้วก็การปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทำให้บัณฑิตของเราเนี่ยมีความแปลกแตกต่างไปกว่าบัณฑิตพยาบาลทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ญาติมิตรญาติบัณฑิตที่ได้ชมรายการตรงนี้นะคะ เผื่อที่อยากจะไปเชิญชวนนะคะ ให้ลูกหลานมาเรียนที่นี่มีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีทุนการศึกษาให้เรียน ค่าเรียนเป็นยังไงคะ เขาบอกว่าแพงไหมคะ เรียนพยาบาล
ค่าเรียนที่ราชภัฏนครปฐมถูกกว่าที่อื่นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ ก็จะทั้งหมดเราเรียน สาม เทอม แต่ว่าจ่ายค่าเทอมเพียงแค่ สอง เทอมค่ะ เพราะฉะนั้น
มีแบบนี้ด้วย
ค่ะ เราก็อยากส่งเสริมให้ทุกคนมาเรียนนะคะ มาสมัครเรียน เพื่อที่ว่าจะได้ประกอบอาชีพ แล้วก็ได้จบไปเป็นพยาบาลวิชาชีพค่ะ
ค่ะ ก็อาชีพพยาบาลก็ถือว่าเป็นอาชีพขาดแคลนนะคะ เป็นสาขาขาดแคลน แล้วก็เป็นที่ต้องการ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าสงสัยว่าทำไมบัณฑิตของเราจึงมีงานทำทั้งหมดนะคะ ค่ะ ท่านคณบดีคะ วันนี้เนี่ยมีบัณฑิตของท่านกำลังชมอยู่ สองร้อย กว่าคน บวกกับพ่อแม่ผู้ปกครองอยู่แล้วก็อาจจะ ห้าหกร้อย หรือพันคนนะคะ อยากให้ท่านคณบดีได้แสดงความยินดีกับบัณฑิต ของคณะพยาบาล แล้วก็บัณฑิตอื่นๆที่จะเข้ารับ ปริญญาในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ในนามของตัวแทนคณาจารย์นะคะ แล้วก็ศิษย์ปัจจุบัน รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนของคณะพยาบาลศาสตร์ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตพยาบาลศาสตร์นะคะ ทั้งหมดที่ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้นะคะ ก็เชื่อว่าการที่ได้รับรางวัลอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนภาคภูมิใจ รวมถึงขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนทำให้บัณฑิตของเรานั้นสามารถสำเร็จการศึกษา แล้วก็จบไปเป็นพยาบาลวิชาชีพที่ดีได้ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ นี่ก็คือเสียงจากผู้บริหารนะคะ เป็นผู้ที่กำกับดูแลนะกิจการการผลิตบัณฑิต คณะพยาบาลศาสตร์นะคะ ท่านก็ได้มาแสดงความปรารถนาดี ขอบพระคุณท่านอาจารย์หทัยชนกค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ